องครับผม
ดีฮะ ครับ
เหลือไอ้ยังไม่มา
อ๋อพี่ไอยังไม่มาใช่ไหมมาเป็นพี่โบ๊ทกับพี่โต้งสองคนก่อน
เหลือไอ้ไม่เลยยังไม่มาครับ ครับตอนนี้พี่เห็นผมยังครับ
ครับผม
ได้อยู่เดี๋ยวถามทีมงานเห็นพี่โบ๊ท มาแล้วพี่ทีมงานบอกว่ามาแล้วนะฮะแต่หน้าจอผมเนี่ยจะไม่เห็นนะครับโอ
โอเค
ครับ
เคนะฮะวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับที่ชื่อว่ารอยสักที่ถูกลืมเอ๊ะรอยสักนี้ทำไงครับมันอยู่ที่หลังจนเราลืมไปหรือมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ รอยสักที่ถูกลืมช่างลืมฮะไม่ยอมสักให้ต่อฮะ
โอ้สักไม่เสร็จซะด้วยลงแต่เส้นไม่ลงสีปะโถ
<laughs>
แหม มันมีที่มาที่ไปอันนี้เราได้มาจากใครครับแน่นอนว่า 7Days Crazy เนี่ยโอเคเรื่องของลายสักเห็นชัดๆกันอยู่แล้ว
ครับ
ไปได้แรงบันดาลใจมายังไงครับ
ก็ มาอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยคือได้พี่โจเหมือนเพชรอมราชเป็นคนเขียนให้นะฮะแต่ว่า เพลงนี้เนี่ยคือก่อนที่เราจะเริ่ม ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็คือคุยคอนเซปต์กับทางพี่ๆทีมงานคือพี่โจคุยกับทางค่ายก่อนครับว่า เราจะ ไปในทิศทางไหนเพราะว่าที่จริง 7 Days Crazy เนี่ยเพื่อนๆอาจจะคุ้นหูกับเพลงอย่างไม่ผิดหรอกเธออย่างแค่ได้รักเธอกันอยู่แล้วแต่แบบโอเคอาจจะแบบว่าไม่บางคนอาจจะแบบ ยังไม่รู้จักถึงตัวตนเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางคนแบบว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพวกเราเป็นแบบไหนหรือว่าแบบส่วนใหญ่ก็คือจะนึกถึงว่า 7 Days Crazy หรอนึกถึงเพลงช้านึกถึงแบบ มันอาจจะแบบไม่เห็นภาพชัดเจนเราก็เลยอยากจะสื่อสารนำเสนอความเป็นตัวเราให้มากขึ้นครับผมมันก็คงไม่หนีไปจากการแบบเป็นรอยสักเพราะว่าอย่างในวงสมาชิกในวงก็สักกันอยู่แล้วทุกคนนี่ครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างผมเองก็ชอบรอยสักอยู่แล้วเป็นงานอดิเรกก็เป็นช่างสักด้วยแล้วเราก็เลยอ่ะงั้นเอาเพลงเนื้อหาเนี่ยรอยสักเนี่ย มาสื่อสารเป็นมุมมองความรักแล้วก็ให้ เพื่อนๆได้ฟังนะครับผม
โอ้โหอย่างนี้ก็ตรง
เป็นเหมือนตัวแทนคนที่แบบว่ามีรอยสักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหด้วยความที่เราชื่นชอบแล้วรักในรอยสักอยู่แล้วด้วยยิ่งถ่ายทอดได้ดีเลยนะแล้วเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่ผมว่ามันเปรียบเปรยได้ดีมากๆด้วย
ครับ ครับ
เจ๋งมากๆอันนี้เป็นพี่โจเขียนนะโดยที่ทางพี่โบ๊ททางวงได้มีส่วนร่วมลงไปแบบดูเรื่องเนื้อด้วยไหม
อ่าฮะ ก็อันที่จริงอย่างเพลงเนี้ยคือเริ่มอย่างให้โต้งเขาเป็นคนเล่าดีกว่าเพราะเขาจะเป็นคนเรียบเรียงดนตรีขึ้นมาก่อนฮะ
อ๋อพี่โต้งครับยังไงครับพี่
ไออย่างเพลงนี้ครับก็อย่างโจทย์แรกที่ทำขึ้นมาครับ ต้องท้าไปก่อนว่าเพลงนี้ หลายๆคนถ้าได้ฟังอาจจะคิดว่าได้เนื้อมาก่อนแล้วค่อยมาทำดนตรีทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพลงนี้จริงๆแล้ว
อือฮึ
ทำดนตรีก่อนครับ แล้วพี่โจคือแกเหมือนแกชอบ
อ๋อ
ในตัวเพลงครับ
ครับ
อยู่ๆเขาก็เลยแบบว่าจับไปใส่
อ๋อ
เนื้อกับเมโลดี้มา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
อ๋อมันมีโครงมาก่อน
ซึ่งมันเป็นเพลงที่ขึ้นโครงมาแล้วแบบโจทย์มันคือเหมือนอยาก ให้เป็นตัววงมากที่สุดครับเป็นเพลงช้าที่แบบว่า
ครับ
ฟังแล้วเฮ้ยอ๋อมันเป็น Seven Day Crazy อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
เป็นเพลงช้าฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
มๆๆ โอ้แน่นอน
ใช่ครับเป็น
ใช่
ดนตรีเปล่าๆเลยครับพี่โจเขาฟังแล้วเขาบอกเฮ้ยเนี่ยแม่งใช่พวกมึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าจัดการแจงเนื้อมาเลยแล้วคือจุด
เออๆๆๆ
ยากของมันก็คือมันค่อนข้างมีสัดส่วนที่แบบว่าใส่เนื้อเพลงลงไปยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
เหมือนบังคับเหมือนบังคับ
มันจะแบบ บังคับ
ใช่เพราะแบบ
อืมๆ
คำบังคับอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเพลงปกติเราทำเรียบเรียงขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าขึ้นมาด้วยการทำดนตรีก่อนเงี้ย
อืม
เราก็จะทำแบบว่าแบบเรียบเรียงขึ้นมาให้มันแบบว่าเผื่อคนเขาคิดเมโลดี้ใส่เข้าไปไม่ยาก
ครับ
อ่า
แต่เพลงเนี้ยมันเหมือนค่อนข้างจะแบบ
อา
มันน่าจะบังคับแบบยากกับการเขียนเมโลดี้ลงไปหน่อยด้วยสัดส่วนของเพลงด้วยท่อนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ลูกเล่นของเพลงอะไรเงี้ยครับจังหวะหยุดจังหวะยกหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ่าครับครับ
แต่ว่า ทีแรกก็ไม่คิดว่าพี่โจจะเลือกอันดนตรีเพลงนี้ด้วยซ้ำไป
อันนี้ใช่ไหมอ๋อเอามาทำ
ครับ
คือที่จริงเราทำดนตรีกันเรื่อยๆอยู่แล้วเรียบเรียงกันอยู่แล้วดนตรีไม่ว่าจะเริ่มแต่งเนื้อขึ้นมาก่อนหรือว่าทำดนตรีก่อนหรือว่าทำเอาเนื้อมาแล้วก็มาใส่ดนตรีอย่างเงี้ยเราก็ทำกันแต่ว่าอันเนี้ยเพลงนี้นั่นเป็นเพลงที่เราลองทำดนตรีดูให้โต้งทำขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
พอเสร็จไม่คิดว่าพี่โจจะเลยอ้าวเลือกเพลงนี้เฉยเลยผมก็คิดว่าแบบ
อ่า อ่า
มันจะยากไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่โจก็จัดการมาให้เสร็จสรรพนะ
เจ๋งมาก
ครับ
แล้วผมก็ตอนแรกผมก็จะถามอยู่แล้วที่พี่โต้งบอกว่าจริงๆแล้วเฮ้ยคนเราเวลาทำเพลงถ้าเกิดสมมุติมันมีโครงมาก่อนเล่นมาก่อนคนไปเขียนเนื้อมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่ใช่ครับไม่ได้
ใช่ครับใช่
มันเหมือนโดนจำกัดเลยอ่ะมันจะออกจากตรงนั้นไปไม่ได้อ่ะมันจะให้ลงเป๊ะๆ
ง่ายใช่ครับผม
ใช่ครับ
นี่ยากมาก
ซึ่งที่จริงเนี่ยตอนแรกเนื้อเพลงอ่ะคือพี่โจไม่ได้พูดถึงเรื่องรอยสักด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
พอเสร็จปุ๊บเราคุยเฮ้ยมัน คอนเซปต์ Seven Day Crazy เรามาคุยกันใหม่แล้วก็แบบเฮ้ย
ครับ
Seven Day เราต้องแบบ ทำให้ตัวตนเรามันให้คนเขาเห็นตัวตนของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วซึ่งแบบเฮ้ยมันเป็นรอยสักเนี่ยถูกโอเคเลยครับเพราะว่ามันก็เป็น แบบว่าความชอบเป็นไลฟ์สไตล์เราแล้วก็แบบ เราก็อยากจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มนักดนตรีที่แบบพูดแทนของคนที่แบบมีรอยสักอะไรพวกนี้ครับผมไม่ว่าจะด้วยเรื่องในภาคสังคมหรือว่าในเรื่องของมุมมองความรักฮะ
อะฮะ เออเจ๋งอันนี้นี่รอยสักที่ถูกลืมผมว่าเดี๋ยวแฟนๆที่แบบเอางี้พี่มีรอยสักที่ถูกจำไหมดีกว่าบนร่างกายพวกเรา <laughs>
<laughs>
เอ้ยบางทีคนที่สักลายส่วนใหญ่มันมักจะเริ่มจากความทรงจำไงว่าแบบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ลายแรกลายนี้มันมีที่มาที่ไปเอาชื่อแฟนชื่อพ่อชื่อแม่หรือสัญลักษณ์หรือรูปอะไรที่ชอบหรือที่ respect มันจะถูกทับ
อ่า
ใช่ครับ
ลงไป อันนี้ก็จะเป็นที่ถูกจำแน่เป็น story เหมือนกันเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวต้องมีรายการของ
ครับ
7 Days Crazy แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วถ้าถามว่าพี่โบ๊ทบนตัวพี่โบ๊ทเองกับพี่โต้งเองเนี่ย รอยสักรอยแรกที่สักคือรอยอะไร สักรูปอะไร
อ๋อ ของผมอันนั้นของผมเอาของผมก่อนคือมันก็จะแบบว่าสักอยู่ข้างหลังฮะเป็น
อ่าฮะ
ลายเป็นรอยแรกเลยแต่ว่าแบบ สักตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นเลย15 16แต่อันนี้อยากจะบอกแบบว่าเขาเรียกว่าไงเราถ่ายทอดประสบการณ์แล้วกันฮะ
อย่าไปรีบอย่าไปรีบ
เผื่อจะแบบบอกน้องๆน้องๆที่จะฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังอายุน้อยๆอยู่แต่แบบอาจจะชอบศิลปะบนเรือนร่างชอบรอยสักเงี้ยก็อยากจะบอกว่าคือบางครั้งเราอยากจะทำเราอยากชอบเงี้ยแต่บางครั้งอาจจะต้องดูด้วยเวลาตามความเหมาะสมตามแบบหน้าที่การงานอะไรเราด้วยก่อนเพราะวันเนี้ยโอเคสังคมไทยเปิดรับมากขึ้นจริงแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงกับ
ครับ
100%
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืมอืมอืม
มันเขายังไม่ถึงกับเปิดรับ 100% เลยซึ่งเราจะทำอะไรเราต้องคิดก่อนดีๆ ถ้ายิ่งพูดในมุมมองของช่างสักหรือว่าคนที่แบบผ่านประสบการณ์มาเราก็อยากจะบอกว่า ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน
อ่า
ไม่ต้องแบบรีบร้อนเฮ้ยเราอยากจะมีลายสักเราจะมีตัวเราอยากจะมีรอยสักเข้ามาอย่างเงี้ยคือใจเย็นๆแม้กระทั่งแบบ
อ่าอ่า
คิดเราจะสักรูปแบบไหนเราชอบมันจริงๆไหม
เออเออ
เรา ชอบมันจริงไหมเราความหมายเนี่ยเราโอเคจริงไหมแม้กระทั่งช่างสักที่เราจะเลือกให้เขาสักเนี่ยเขา ผลงานเขาเป็นไงเขาถนัดแนวที่เราจะสักไหมหรืออะไรเงี้ยบางครั้งมันต้องศึกษาให้มันมากกว่านี้แบบมันที่จริงมันละเอียดอ่อนคือบางคนเนี่ยเห็นเยอะนะที่สักมาแล้วสรุปสุดท้ายไปเลเซอร์ออกอะไรออกก็มีเยอะแม้กระทั่งไม่ต้องใช้ชื่อแฟนก็ได้ใช่ไหมครับ
เออเออ อืม เปรียบ เออใช่ใช่ใช่จริงบางทีไปดูว่าวันนั้นนี่ดื่มกับเพื่อนมาเพื่อนท้าเลยเอาซะหน่อย
อ่า เอาละ
ตื่นมาอีกทีเอ้าโอ้เป็นตุ๊กแกอะไรอยู่บนแขนก็ไม่รู้ไปลบแทบไม่ทันเลย
ที่จ
<laughs> ก็
ริงมีเยอะนะฮะ
มีเห็นมีเหมือนกัน
เยอะนะครับเพราะแบบผมก็เจอมาหลายคนว่าแบบเฮ้ยตอนแบบกินกับเพื่อนอะไรเพื่อนมาไอ้มาเอาสักหน่อยอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย
เพื่อนบอกร้อนวิชาพอดีเลย <laughs> ไอ้นี่ก็ให้เนื้อตัวไปลอง
แล้ว
มันก็มีนะฮะ
อ่า
แต่ส่วนใหญ่มันก็ต้องอย่างที่พี่วศบอกก็คือใช้เวลากับมันก่อนถ้าชอบมันจริงนี่มันจะคือผลงานชิ้นหนึ่งที่อยู่กับตัวคุณน่ะมันจะเป็น
ใช่ครับ
รอยสักที่ถูกจำหรือถูกลืมมันก็มีตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
พี่ต้องครับ
ครับของผมก็เป็นเนี่ยครับ รอยเป็นชื่อพ่อกับแม่นี่แหละครับ
อ่า
ก็คือ แล้วก็เป็นรอยแรกเลยครับอย่างผมอะผมจะแบบว่าสักน้อยกว่าพี่ๆเขาในวงเยอะที่สุดเลยครับเยอะ
อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
น้อยมากอ่ะใช่ครับ
อืมอืม
แต่ก็คือแบบว่า ก็จะมีเรื่องราวอะไรเงี้ยที่แบบว่า
เออ
อย่างเงี้ยเป็นชื่อพ่อชื่อแม่เหมือนที่พี่บอกตอนแรกอะไรเงี้ย
ครับผมว่าหลายๆคนที่มีรอยสักเนี่ยนะฮะมักจะเขาเรียกว่าปูทางไหมผมใช้คำนี้ได้ไหมปูทางไว้ด้วยการสักชื่อคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เห็นปุ๊บด่าไม่ลงไงด่าไม่ลงก่อน
ใช่
<laughs>
เปิดประเดิมก่อนด่าลูกไม่ได้เดี๋ยวรอยต่อไปค่อยมาเปิดด้วยชื่อคุณพ่อคุณแม่ก่อนผมเห็นหลายคนละ
ใช่ใช่ อย่างของผมก็อย่างเมื่อก่อนอันนี้ไม่รู้ว่ารุ่นนี้สมัยนี้มีไหมฮะอย่างของผมโตมาอย่างแบบแถวแถวบ้านเงี้ยเจอคนที่เขาแบบสักบ้างอะไรบ้างไม่รู้พี่เคยสังเกตเห็นไหมว่าเมื่อก่อนจะมีสักนิยมมากสักคำว่าพ่อกับแม่ตรงหัวไหล่ ใช่ไหมฮะ
เนียนเนียนเนียน
ซึ่งผมก็แบบมันเป็นความทรงจำเราแต่ผมก็มาดัดแปลงใหม่ปัจจุบันก็คือผมก็มาสักคำว่าเนี่ย mommy กับ daddy ตรง
เออเออ
ไหล่
เขาจะมี mom and dad อะไรเงี้ยนะเหมือนไอ้ที่สักดอกกุหลาบสักนู่นสักนี่สักดาวสักอะไรที่มันอยู่หัวไหล่สองข้างให้
ตรงไหล่ แทนใช่ ใช่ครับ
balance กันนะ
ใช่ครับใช่ครับคือผมจำมาจากคำว่าเอ้ยเราเด็กๆเราเคยเห็นพ่อกับแม่ที่เขาจะสักกันคำว่าพ่อก็เป็นภาษาไทยเลยพ่อแม่เราก็เฮ้ย
<laughs>
มันเป็นความทรงจำเราแต่เราเฮ้ยเรามาทำให้มันดูเท่ดูสวยขึ้นผมก็เลยอันเนี้ยเป็นแบบ
เน้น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 
daddy mommy อะไรเงี้ยฮะ
เออเออเอออันนี้คือรอยสักทุกที่มันมี story อยู่แล้วอันนี้คือรอยสักที่เราจำได้หมดพี่โบ๊ทสักเยอะขนาดเนี้ยจำได้ทุกรอยไหม
ก็มันก็จำได้ทุกที่ครับจำได้ทุกที่ครับ
เพราะผมจะถามว่ามีรอยสักที่ถูกลืมอยู่บนร่างกายไหมครับที่นึกไม่ออก ลิงก์เข้าเพลงกันอย่างนี้เลย
อ๋อ เอางี้ดีกว่าอย่าบอกว่ารอยสักที่ถูกรอยสักที่อยากจะลืมดีกว่า
โอ้โห โอ้ เราละไว้ก็ได้เราว่าเราพอจะรู้ว่าเพราะอะไร ส่วนมากมันจะมาเวนั้นส่วนมากจะมาเวนั้นเราจะไม่ตอกย้ำคนช้ำใจ
<laughs>
นะฮะแต่แน่นอนว่ามิวสิกวิดีโอมันก็ต้องสะท้อนเรื่องของรอยสักเหมือนกับเพลงเพลงนี้ที่เล่าเรื่องของคนที่เป็นตัวแทนของคนที่สักลายอ่ะแล้วเปรียบเทียบออกมาได้ดีมากกับรอยสักที่ถูกลืมก็เลยไปเอาพี่เก่งลายพรางซึ่งเรียกว่าหาช่องว่างจะลงไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยลายอ่ะ
ใช่ครับ <laughs>
เต็มทั้งตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ได้พี่เก่งมายังไงครับอันนี้
คือตอนที่คุย concept กันอ่ะประชุมกันคือแบบทางวงอ่ะผมก็แบบพอเราคุยเราเวลาคุยประชุมงานเราก็จะนึกภาพตามอะไรตามมาเสร็จภาพคือภาพเป็นพี่เก่งลายพรางคือมาก่อนเลยต้องเอ้ยต้องคนนี้ต้องเอามาเล่นเป็นพระเอก คือแบบคือทุกวันเนี้ย ใครแบบว่าพอนึกพูดถึงเก่งลายพรางก็จะโอ้ยรอยสักแหละเขาจะนึกถึงแบบรอยสักก่อนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วเขาน่าจะว่าตรง concept กับเพลงสุดแล้วอ่ะคือคนเห็นปุ๊บคือเป็นสัญลักษณ์เลยเขารอยสักมาแน่นอนเลยครับ
สักขึ้นหน้า
แล้วแบบแล้วด้วยว่า แล้วด้วยช่วงที่ผ่านมาที่ว่าพี่เขามีแบบเรื่องราวความรักอะไรอย่างนี้มาด้วย
โอ้ story ดี
ก็แบบ
เหมือนกับประจวบเหมาะพอดี
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
ตรงเปรี้ยแล้วผมว่ามันเล่าเอ้ยมันก็จริงนะบางทีคนบางคนตอนคบกันเนี่ยก็รู้นะว่ามีรอยสักอยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งบอกไม่ชอบซะงั้นเอาแล้วเรายังไงอะ
ก็ อ่า
แล้วเราไปสักเพิ่มมาให้ด้วยโอ้โหปะโถ
ใช่
ก็คือเอารอยสักมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปมากกว่า
เออ
ใช่
แล้วรอยสักมันผิดอะไรเนอะ
ใช่อะ
เออก็มีคำถามแต่
รอยสักไม่ผิดที่เขาไม่รักเราแล้วแค่นั้นแหละ
เออไม่ได้เกี่ยวกับรอยสักอะรอยสักเป็นแค่คำอ้างจริงๆแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งในมิวสิกวิดีโอนี้
โอ้โห
story เล่าเรื่องมาในวันที่มันบวกทั้งคู่แล้วก็มันมีกิมมิกอีกว่าแหมบอกไม่ชอบรอยสักแต่คนรักคนใหม่ก็นะ
ใช่
โอ้โห
ก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ก็มีนี่หว่าเออนะครับแต่ผมชอบอีกซีนหนึ่งคืออันเนี้ยอยากให้ทุกคนไปดูแล้วไป ดูกันแล้วกันว่าอันนี้มันเป็นกราฟิกหรือมันเป็นเขาเรียกอะไรวะ ช่างแต่งหน้าลบเหรอของพี่เก่งผมไม่เคยเห็นแรกเลยนะ moment นั้นน่ะ
อ๋ออ่า
อ๋อ ครับ
ไอ้ก่อนฝนตกไอ้ก่อนฝนตกอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้น makeup ใช่ไหมฮะลบรอยสักเอาแบบด้วย makeup อย่างนี้ใช่ไหมโห
ก็คือเหมือน ใช่ใช่ครับเป็น makeup ครับ
รองพื้นหมดสักกี่กระปุกวะเนี่ย
<laughs> น่าจะหมดเยอะอยู่นะครับ
โอ้โห เอาออกทั้งหน้าจริงๆอ่ะเราเห็นแบบเฮ้ยนี่พี่เก่งลายพรางที่ไม่มีรอยสักว่ะใช้ CG ป่ะวะเอออารมณ์นั้นเลย
ใช่
โหทีเด็ดมาก Seven Days Crazy เพลงนี้เรื่องของเพลงแล้วก็เรื่องของการสะท้อนเนื้อหาที่พี่โจเขียนออกมารวมถึงการถ่ายทอดตัวตนของ Seven Days Crazy ผมว่าตรงมาก
ครับ ครับ เอาไอซ์มาแล้วฮะไอซ์มาแล้วฮะ
อ่ะพี่ไอซ์มาตอนจะจบแล้วครับพี่ไอซ์ครับ
<laughs>
<laughs> สวัสดีพี่ไอซ์ครับสวัสดีพี่ไอซ์ครับ พี่ไอซ์มาตรงนี้พี่ไอซ์มีอะไรจะพูดถึง MV เพลงไหมครับพี่
อ่ะ
เราคุยกันเรื่อง
ยังไม่ได้ยิน
MV กับพี่ไอซ์
ไปแล้ว
ไป ยังไม่รู้คงยังไม่เห็นพวกเรา
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไอซ์มาบอกพี่ไอซ์ว่าพี่ไอซ์ดูย้อนหลังเอานะพี่ไอซ์
<laughs>
อ่ะคืออันนี้ถามพี่ๆก่อนรอยสักมาขนาดนี้ถ้าถามถึงว่า วันนี้ มีพื้นที่หรือว่ามีรอยสักที่เราอยากจะลงเพิ่มอีกไหมให้เป็นอะไรที่มันจดจำ
อ่ะที่จริงก็มีฮะ มีที่อยากจะลงเพิ่มแต่ว่าก็มีทั้งลงเพิ่มที่แบบยังไม่เสร็จก็มี <laughs> แล้วก็แบบ
แล้วติดตามเผื่อบางคนเป็นแฟนแบบวงพี่ๆแล้วก็ชอบรอยสักเหมือนกับพี่ๆนะครับ
แล้วก็แบบ ใช่ครับก็มีที่แบบอยากจะลง เพิ่มบ้างก็คือแบบ ก็แบบเหมือนโต้งอ่ะคือแบบนะทุกวันนี้พอเริ่มแบบโตๆขึ้นเราก็แบบไม่ได้ไปคำนึงถึงอะไรมากมายเราก็นึกถึงพ่อถึงแม่เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างของผมที่รูปนึงก็คือเป็นรูปเด็กอันนี้ของผมเป็นรูปคุณย่า
ใช่ ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นรูปคุณย่าผมแล้วแบบก็อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับ แบบว่ามันอยู่ในความทรงจำเราอยู่แล้วเงี้ยครับอย่างพ่อแม่เขาก็ยังไงเขาก็คือพ่อแม่เราไปตลอดชีวิตใช่ไหมฮะ
โห ครับ
เราอยากสั่งนี้ด้วยอย่างแฟนบางครั้งเลิกกันไปก็เป็นคนอื่นแล้วก็แบบ
โอ้ยถูกโอ้โหแรงเกิน
ค่อยไป ลบ
เปิดกันแรงเลยอุ้ยเป๊ะเป๊ะจริงอันนี้ก็เรื่องจริงบางทีก็เป็นเพื่อนกันได้แหละแต่บางทีก็เป็นคนอื่นซะส่วนมาก
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่
ค่อนข้างจะกลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นเลยอย่าไปสักแนะนำน้องๆนะทุกคนที่ฟังอยู่นะพี่ๆเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเลือกได้อ่ะอย่าพิเรนพูดตรงอะไรก็ได้อย่างอื่นอย่าพิเรนเอาอย่าเอาเรื่องนี้มาไว้บนร่างกาย
จอย เออ
อะไรอ่ะ
เพราะสุดท้ายเนี่ยในวงเพื่อนเวลาไปปาร์ตี้คุณมักจะถูกแซวว่าเอ้ยไหนดูรอยสักนี้หน่อยดิ
ไม่เป็นอีก
<laughs> ใช่ใช่ถ้าเลิกกันไปนี่โดนขยี้บ่อยแน่นอนเลย
แทนที่มันจะเป็นรอยสักที่ถูกลืมนะมันจะกลายเป็นรอยสักที่ถูกขยี้แทน
ใช่อ่ะ
อ่ะโอเควันนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยพี่ไอซ์แล้วเพราะว่าเรื่องของเวลาด้วยนะครับช่วงท้ายๆตรงนี้นะครับอยากให้พี่ๆฝากหน่อยครับซิงเกิลที่เริ่มต้นจากรอยสักและถูกใจคนมากมายเหลือเกินครับ
ให้มาทันฝากมาทันฝากพอดีครับ
เดี๋ยวพี่ไอซ์ได้ยินป่ะพี่
มาแล้วครับผม
อ่า
ไอซ์ สวัสดีครับพี่ไอซ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่ไอซ์มาได้ถูกผมเหมาะพอเจาะมากพี่ พี่ต้องรับบทเป็นคนฝากซิงเกิลนี้แล้วครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ฝากได้ครับตรงนี้ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่ไอซ์ครับ
ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ครับชื่อเพลงรอยสักที่ถูกลืมครับผม
โอ้พี่ไอซ์เพิ่งมาเลย
รับชมรับฟังได้ที่ช่อง 7 Day Crazy ครับผม
ครับ
ฮะ
บน YouTube นะครับผม
ครับผมโอ้เสียดายพี่ไอ
เข้าไปที่
ครับ
ซ์เพิ่งมา
YouTube ครับมีทุกอย่างครับมีตั้งแต่ แล้วก็ฝากค่ายข้าวสารด้วยครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
อ่าฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจังหวะแบบขับรถหรือว่าจะอะไรอยู่อย่างเงี้ยขอกันเข้ามาได้ที่
เยี่ยม
BigFM นะฮะ
เยี่ยมเลยครับ
เผื่อแบบกดดูโทรศัพท์ไม่ได้อย่างเงี้ยครับผม
น่ารักมากๆครับพี่ๆนะฮะเลยไม่ได้เล่นทรงเล่นสดอะไรเลยพี่ไอซ์เพิ่งมาแม่ไม่เป็นไรแต่ด้วยสถานการณ์ด้วยนะเรายังเจอกันไม่ได้ขอให้พี่ๆดูแลสุขภาพแล้วกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันนะครับ
ครับ <laughs> ครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับ
ผม ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ไอซ์ขอบคุณครับแหม่เสียดาย
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับเวลามันหมดแล้วจริงๆพี่เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับเราได้พูดคุย 7 Days Crazy น่ารักมากๆพี่ทุกคนนะฮะวันนี้ฝนตกหนักด้วยนะที่สถานีอาจจะมีอุบิเหตุไปบ้างก็ขออภัยด้วยจริงๆแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดเพลงของพี่ๆให้ฟังกันกับ 7 Days Crazy แต่ว่าหลังเบรกเดี๋ยวกลับมาแล้วทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้เลยในวันนี้ด้วยนะครับรอยสักที่ถูกลืมฮะ